วันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเรามีประเด็นก่อนหน้านี้นะคะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ได้มีการออกมาเตือนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพที่อาจจะฉวยโอกาสในช่วงเทศกาลแห่งความรักเข้ามาหลอกลวงนะคะ โดยเฉพาะหลอกให้รักนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาพูดคุยนะคะกับรองโฆษกคนสวยของเราเช่นเคยนะคะ กับทาง พี่ลูกขวัญนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วนะคะโชว์หน้านิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะพี่ลูกขวัญ
สวัสดีค่ะน้องกาว
อ่าต้องบอกว่าวันแห่งความรักที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ พี่ลูกขวัญก็มีการออกมาเตือนเตือนไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของการอาจจะถูกหลอกให้รักแล้วก็โอนตังได้ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆก็อาศัยช่วงจังหวะวันเทศกาลแห่งความรักเนาะก็ออกมาเตือนกันอีกรอบหนึ่งจริงๆก่อนหน้าเนี้ยเราก็ไม่เคยมีการเตือนเกี่ยวกับ romance scam ไปแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็เหมือนเราพูดคุยคุยกันครั้งแรกหรือเปล่าที่เอางานวิจัยขวัญมาคุยกันนะคะพอดีตัวขวัญเองก็ทำวิจัยเรื่อง romance scam ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นงานวิจัยของพี่ขวัญเอง อ
กืลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหลอกให้รัก
ม
นะคะเอ๊ะฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะ
อ่า
อ่ะเรามาเกริ่นคร่าวๆนะคะทบทวนความรู้ละกันว่าคราวที่แล้วเราคุยเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะหลอกให้รักหรือ
อืม
romance scam อะค่ะก็จะเป็นการใช้จิตวิทยานะคะจิตวิทยาของมิจฉาชีพนะคะเขาก็จะเล่นกับความรู้สึกโดยเอาเรื่องการหลอกให้รักหลอกให้เชื่อใจเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่เราเคยพูดจะอ่าพูดคุยกันในครั้งที่แล้วนะคะเราก็จะเอาสามเหลี่ยมความต้องการของมัสโลเข้ามาคุยกันแล้วเราก็จะเห็นว่าหนึ่งในความต้องการของมนุษย์นั้นก็คือการต้องการการต้องการความรัก
ค่ะ อืม
การยอมรับในสังคม
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นพื้นฐานของมนุษย์เลยค่ะว่าทุกคนต้องการความรักอ่ะทีเนี้ยเราเพิ่งออกแจ้งเตือนไปทีนี้เราก็แนะนำมีการแนะนำวิธีไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะคะก็อ่ารณรงค์สร้างคอนเทนต์ไปรักรักเขารักษาเงินในบัญชีตัวเองด้วยนะคะทุกคนอาจตกเป็นเหยื่อไม่เฉพาะคนเลือดกรุ๊ปบีเนาะนะคะใช่ไหมคะคุณคุณกาวเลือดกรุ๊ปอะไรคะ
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะโอ๊ย กรุ๊ปบีค่ะ โดนหลอกตลอดเลย
อ๋อไม่ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่
อกหักแต่ไม่กล้าบอกแฟนเลยค่ะ อกหักไม่กล้าบอกแฟนเลยจริง
หลายคนประสบปัญหานี้นะคะอกหักแต่แสดงออกอาการไม่ได้นะคะเดี๋ยวแฟนรู้หรือเปล่า
ๆใช่ ค่ะ ใช่ อันนี้เนี่ย เอ่อ ก็เหมือนกันค่ะ แม้บางคนเนี่ยโดนมิจฉาชีพ แต่ว่าไม่ได้มีการแจ้งความ เพราะว่าก็มี ก็มีแฟนอยู่แล้ว แล้วถูกหลอก ถูกผู้หญิงหลอก หรือถูกผู้ชายหลอกก็ตามเนี่ย มันก็เลยจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าออกมาที่จะแจ้งความหรือแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหมคะ
มกราคมเดือนที่ผ่านมาค่ะ เราก็มาดูสถิติกันนิดนึงก่อนนะคะ พบว่าสถิติคดีเกี่ยวกับการหลอกให้รักเนี่ยยังสูงถึง
ค่ะ
สี่ร้อย คดีนะคะ ประมาณสี่ร้อยคดีนะคะ
อืม
โดยแบ่งเป็นหลอกให้รักแล้วโอนเงินเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด คดีนะคะ แล้วก็คดีหลอกให้รักแล้วลงทุนเนี่ย สองร้อยสามสิบห้า คดี รวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่า
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อืม
โอ้
อันนี้แค่เดือนเดียวนะ
โฮ
เดือนมกราคม อืม
เดือนเดียว
เดือนเดียวค่ะ
โจรโดนกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ?
ยัง ยังมีการ ยังแพร่ระบาดอยู่นะคะ โดยเฉพาะไอ้คดีหลอกให้รักแล้วลงทุนเนี่ย มันเหมือนเป็นการผสานเอาความต้องการทั้งความรักความเชื่อใจด้วย
ค่ะ
แล้วก็ประสานเอาความต้องการเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคง อืม ในการลงทุนความต้องการสองอย่างเนี่ย
ค่ะ
ก็เอามามิจฉาชีพก็ใช้เทคนิคตรงเนี้ยเอามาหลอกประชาชน ทีเนี้ย
อืม
ก็ขออนุญาตกลับย้อนมาว่า ถือว่าเป็นก็ยังเป็นสัปดาห์แห่งความรักเนาะ แล้วก็มาส่งท้ายด้วยการพูดถึงอาชญากรรมเกี่ยวกับความรักแบบนี้ละกันนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม
อ่าโจรหลอกรักออนไลน์เนี่ย ปัจจุบันมีประเภทไหนบ้างนะคะ วันนี้ขออนุญาตยกมาเป็นสี่ประเภทค่ะ
อืม ๆ
อันดับแรกเนี่ย
ค่ะ
หลอกให้รักแล้วโอนเงินก็ยังพบอยู่นะคะ แล้วทีเนี้ยเขาจะเข้ามาได้ยังไง ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปว่า อ่า ปัจจุบันเนี่ยช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะ มันง่ายขึ้น ทุกคนสามารถมีกลุ่ม
อืม
อ่า แพลตฟอร์มต่างๆทางออนไลน์เนี่ย สามารถพูดคุยติดต่อกันอย่างได้ง่ายดายนะคะ สามารถพูดคุยกับคนทั่วโลกได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
เขาก็จะเข้ามาด้วยวิธีเนี่ย เข้ามาพูดคุย เสร็จแล้วเนี่ย บางทริคเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะมาใช้ อ่า ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ
ค่ะ
หรือว่าบางทีก็ส่งของมีค่ามาให้นะคะ
อืม
ส่งของมูลค่าสูงมาให้ แต่ต้องแบบช่วยจ่ายค่าภาษีนะ พอดีติด ติด อ่า ค่าธรรมเนียมบางอย่างอยู่นะคะ
อืม
หรือว่าบางครั้งเนี่ย ก็หลอกว่า อ่า มีประสบปัญหาทางด้านการเงินช่วยหน่อยได้ไหม แล้วบางทีบางคนบางท่านเนี่ยเขาเป็นคนใจดี
อืม
บางคนที่เราพูดคุยกันมานานเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกมีความเชื่อใจสนิทสนม แล้วก็รู้ว่า
อืม
คิดว่าเขามีตัวตนจริงๆ ก็ทำการโอนเงินช่วยเหลือไป อืม
ค่ะ
ก็ทำการก็เกิดการสูญเสียเงินทองตรงนั้นไป อันนี้คือประเภทแรกคือหลอกให้รักแล้วโอนเงิน